วันนี้เป็นวันที่28พฤศจิกาย,ยนพศส5 6 7นอยหกสเป็นวันที่8ที่ข้าพเจ้าในพระาติวายุขอถวายเสียงสวดสายายพระสูตรพระปะริตและมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอตั้งจิตของข้าพเจ้า ทรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดจ้างต่อเน,นื่องด้วยเทอนสมันตาจักทะวามีสุงอัจฉราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังสุนิราชสะสนันตุ มัคคะโมคขังสักเคกาเมจะรูปเปชิลิสิขาละตะเคจันตะลิเขวิมานีทีเประเคจะคาเมจะลวดละกัจจานีกะหะวัตุมหิเจเ,เตกุมมาจากจายันตุเทวะเทวะ ชราะละวิสณีสักขันธ์พนาคาทิทันตาสันติเกยังวะมุลิวัจนงสาธาโอมีสุนันตุธรรมสวรรคารูอายมพันตาธรรมสวรรคารูอายมพันตาธรรมสวรรคารูอายมพันตาโนโมตัสสะภะวะตตูอะนาตู สัมมาสัมพุทธัสสะนโมต,าาต,ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสระนังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสารนังฆจชามิตติยมปิพุทธังสารนังฆาชามิตติยมปิธรรมังสารนังฆาชามิตติยมปิสังฆังสารนังฆาชามินัติมีสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวะเชนะสุธิมีหูตูสาภาตาติเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวะเชนะสุธิมีหูตูสาภา นา่เมีสาะนังอันยังสังคูมีสารนังวัดลังเอเตนะสเานะสัจวัชเชนะสุธีมีหวัวตูสาพพภา